นี่เป็นกองทัพคอลลาเจนที่ปอกินหมดแล้วนะคะย้ำว่าปอกินหมดทั้งนี่แล้วนะคะ มันคือคอลลาเจนของวีน่านะคะ เป็นคอลลาเจนแบรนด์เดียวนะคะ ที่ปอกินนะ แบบผงนะ คือปอกินมาประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ ทุกคนจะมาแกะให้ดูค่ะ นี่นะ อันนี้คือหมดแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็หมดแล้ว เห็นไหม ปึ๊บ หมดแล้ว หมดแล้ว คือปอกินหมดไปแบบว่าหลายสิบกล่องมากๆ คือแบบหลายปีแล้วอะคือกินมาตลอดนะคะทุกคน กล่องนึงเนี่ยจะมี สิบสอง ซองนะคะ เวลาปอซื้ออะก็คือจะซื้อ สอง กล่องนะ เพราะว่า สอง กล่องคือจะกินได้ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ถามว่าตัวนี้ช่วยอะไรใช่ไหมคะ คือมันช่วยหลายอย่างเลยทุกคน ช่วยผิวใสผิวขาวแล้วก็ช่วยชะลอการแก่ด้วยนะ ใครที่กำลังหาคอลลาเจนที่กินแล้วเห็นผล แล้วก็ปลอดภัยนะคะ ปอก็แนะนำนะคะเป็นของวีน่าเลยนะ คือแบบปอกินมาหลายปีจริงๆอะประมาณ แปด ปี เจ็ด ปีได้อะเป็นแบรนด์ที่แบบอยู่มาคงกระพันมากทุกคน และตอนนี้นะคะ YouTube ก็มี X กับ Shopee อยู่นะคะ ใครที่สนใจสินค้าชิ้นไหนนะคะ สามารถจิ้มที่ตรงตะกร้าได้เลยนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปเหนื่อย search หาให้ยุ่งยากเลยนะคะ อันนี้คือกินเองซื้อเอง no spon เลยนะคะทุกคน อ่ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย